ไลฟ์ไปเหรอ ไลฟ์ไปจริงๆเหรอ ไลฟ์ไปยังนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไลฟ์แล้วเหรอ ไม่นะ ไลฟ์แล้วจริงๆด้วย ไม่นะ ไม่ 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 ทำไมแอปสิกมันใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้อยู่คนเดียวคะ คือปกติเวลาสิกไลฟ์อะสิกก็จะใส่ฟิลเตอร์ใช่ไหม เพราะว่าหน้าสิกโทรมมาก แล้วสิกแต่งหน้าทุกวันไม่ไหวจริงๆ แล้วแบบเนี่ยสิกสงสัยมาหลายวันแล้วว่า ทำไม ทำไมมีแค่ของสิกที่มันใช้ไม่ได้ ทำไมถึงใช้ฟิลเตอร์ไม่ได้ ไม่เข้าใจ หนูก็เลยต้องเป็นผีน้อยนะคะ เพราะมันใช้ฟิลเตอร์ไม่ได้อ่ะ เสียใจอ่ะ หนูก็จะไม่เอาผ้าห่มออก อย่างนี้ค่ะ หนูจะไลฟ์ไปจนศพจบศพเลย <laughs> โหดจังเลย จนจบแบบนี้เลย ปิดสิวไว้ค่ะ ปิดอะไรไว้ล่ะ ปิดสิวเนี่ย เห็นไหมสิวเนี่ย เห็นไหม <laughs> อุตส่าห์จะไม่เปิดก็ต้องเปิด เพราะว่าปิดสิวไว้ ทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำไมทุกคนเป็นคนแบบนี้ อืม เสียใจ ก็ยังเห็นแต่สิวมันอยู่ตรงนี้อะ สิวมันอยู่ตรงนี้ อืม ไม่อยากแต่งหน้า สิวแค่นี้เอง มันไม่แค่นี้ มันคือสิวเม็ดใหญ่ บอกว่าฟิลเตอร์พัง คือฟิลเตอร์มันพัง ถ้าฟิลเตอร์ไม่พังหนูก็คงจะแบบ proud to present อยู่ อันนี้ฟิลเตอร์มันพัง พังจริงๆแบบใช้ไม่ได้ แล้วหนูก็ไปถามคนอื่นว่า เฮ้ยของทุกคนเป็นหรือเปล่า ไม่มีใครเป็นเลยอะ มีแค่หนูเป็นอะ ไม่อยากให้ทุกคนเห็นสิวอะ สิวขึ้นเยอะด้วยอะ แต่ก็ไม่อยากไปแต่งหน้า ช่วงนี้คุยเรื่องดวงกับ member บ่อยมากค่ะ มีแต่คนเอาดวงไปดูกัน ตลกมาก <laughs> หนูก็เลยคิดอยู่ว่าหนูจะฝึกดู หนูจะฝึกดูดวงแล้ว จะฝึกดูดวงนะคะ เอามาดู member ด้วยกันเองนี่แหละ <laughs> แล้วก็แบบมาจ่ายเงินมา ผมไม่ทำไอดอลแล้วครับ จ่ายเงินเก็บเงิน member ดูดวงให้ member คิดว่ามา way นี้น่าจะรุ่งนะ ใช่ หนูจะแบบว่า ใช่ หนูจะเก็บเงิน member หนูจะดูให้ member จะเก็บเงิน member ขอดูหน่อย แล้วเก็บเงินด้วย ใช่ สายมูเต็มวงแล้ว พี่แพนด้าก็แบบดุเหมือนกัน สายดู สายสายดูอะไรสายมูเออ ดูให้แฟนคลับรวยกว่านะ ไม่ได้ เพราะว่าเป็นแฟนคลับ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวเขาตามตัวเราเจอ <laughs> เดี๋ยวเขาแบบว่า เดี๋ยวเขารู้ว่าแบบ เอ้ย ไอ้นี่ หวังเอาเงินนี่นะ <laughs> อะไรอย่างนั้น